คือวันนี้เข้ามาตามล่านะครับ เข้าป่า เข้ามาในดงสมุนไพร เจอสมุนไพรแล้วนะครับ แล้วก็เจอต้นนี้สวยมากนะครับ ก็เลยทำคลิปไว้นะครับ นี่นะครับ ใบก็จะลายนะครับ คล้ายๆกับต้นที่กำลังฮิตกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ แล้วก็จะมีก้านลายๆนะครับ นี่นะครับ จะอยู่หุบ หุบเขาหน้าผา ชันๆนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับต้นนี้นะครับ ก็เลยทำคลิป ไว้นะครับ เผื่อนะครับ ใครตามหามันอยู่นะครับ ก็จะขุดยากหน่อยนะครับ แล้วก็หัวโคนเขาจะเป็นหัวนะครับ แต่มันชันมากครับ นี่นะครับ ก็เลยไม่กล้าลงไปลึกๆนะครับ กลัวจะตกเหวนะครับ นี่นะครับ ก็ยังมีต้นเล็กอยู่นะครับ นี่ นะครับ ก็ สำหรับต้นไม้ที่หายากและก็สวยๆนะครับ วันนี้ก็เลยทำคลิปให้ดูกัน นะครับ ก็อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ของช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ